บ่แม่นของเวียดเด้อ
ได้ไปไทยเจอที่ได้มาแต่ไทย
สามีได้ซื้อมาฝาก
บ่
ให้น้ำคุ้ยบ่หรือให้สงสารตัวเอง
หนังกล้วย
สงสารคุ้ยบ่
ไล่มันบ่ไปมันกินหญ้า
อืม กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนอ่าพบพ่อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยกับอานาแม่น้องมินตาเนาะกับ อ่าบรรยากาศเย็นเย็นพี่น้องเลยอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ได้ฮ้อนเด้อพี่น้องเลย <laughs> เพราะว่าเฮา อ่าโลกก้าอยู่น้ำน้ำพี่น้องเลยก็คือว่าแหละเนาะช่วงนี้ก็ อ่าบางมื้อกับฝนตกบางมื้อกับบ่ตกทุกคนเลยแต่ตอนนี้นะครึมๆอย่าคือฝนสิตกอยู่ตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้นะ <laughs> พากันลงมาโลกก้าพี่น้องไง อ่าหากระดำหน้าสามวันเนาะสามมื้อนี่แหละ หาก็ได้สามมื้อแล้วก้าเฮากลับไป เกือบเบิดตาพี่น้องไงเฮาเฮาถอนก้าหรือว่าเฮาโลกก้านะเนาะ อันนี้ตอนนี้ทาง อ่าพ่อมินตาเพิ่นหรือว่าบ่นาเพิ่นเนาะกำลัง ลกอยู่หรือว่าถอนก้าอยู่เนาะกับอ่านะน้องเกี้ยงพี่น้องเลยอยู่เจพุ่น อาจังใดกะสำหรับคลิปนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาถอนก้าลกก้าพี่น้องเลยผู้ใดว่างกะอย่าลืมมาช่วยในเด้อเนาะ อ่ามี อ่าบางคนก็ถามเข้ามาว่าแม่มินตาบ่ได้จ้างคนดำหน้าบ่ปีนี้ว่าซั่นเนาะกะ อ่าสิจ้างจังใดพี่น้องเลย เพราะว่าอ่าค่าแห้งเขาเจ้าก็เอาสูงอยู่ได้ปีนี้ค่ะเนาะ ก็ถือว่าอยู่ในบ้านนี่บางบางครอบครัวเขาก็จ้างอยู่อ่านะหนึ่งแสนกีบเนาะบางครอบครัวกะแสนหาสิบพันกีบพี่น้องเลยเขาเจ้าเกกันขึ้นเนาะแล้วก็มัดก้ากะ อ่าบางธงเขาเจ้ากะจ้างมัดสามเนาะมัดสามพัน บางธงหน้ากะมัดสองพันพี่น้องเลยกะแล้วแต่ผู้เพิ่นเกกันขึ้นเนาะพี่น้องวินตาเนี่ยบ่ได้จ้างพาดอกพี่น้องเลย ขนาดเจ้าของกะแบบอ่ายังสิเอาบ่รอดแล้วเนาะ กะ คอยดำไปล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดว่างๆใจดีก็อย่าลืมมาช่วยในเด้อเนาะอยู่ทาง อ่า นา อ่านาอ่านะนากุดแคนพี่น้องเลย <laughs> สื่อนาของพี่น้องวินตาเนาะ นากุดแคนแล้วก็เป็น ทุ่งนากะบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเลยกะดำ อ่าแต่เก่ากับประมาณเดือนกว่าเนาะปีนี้ก็ถือว่าแจ็คสิฮอดเดือนหรือบ่เพราะว่าเหตุหลายระบบปีนี้นะมีทางหยอดทางวานพี่น้องเลย กะดำไปน้ำแน่แล้ว อ่าสองสามวันสามมื้อนี้เนาะจากใดก็อ่าไปติดตามรับชมน้ำกันพี่น้องเลยเฮาก็ชิโลก้าอยู่นี่ล่ะมื้อนี้สีเบิดหรือบ่เนาะ นี่เด้พี่น้องเลย ยังได้หนึ่ง เป็นยังได้ทั้งน่ะ เกี้ยง สวัสดีป้าลุงหน่อยลูก เป็นยังได้เมื่อยแล้วบ่ เหี่ยมคอ เป็นยังได้เหี่ยมคอ มาโลก้าพี่น้องเลย คักกะลีเนาะบรรยากาศคักกะลีอันนี้นะ
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องสบายดี คนเปียกเลย
ส่งจะว่ามาแต่ไทยนี่ ของฝากมาแต่ไทยคนนั้นนี่
ส่งเวียดนาม
หมูแม่นไหน มาแต่ไทยคนนั้นนี่ เป็นของเหรียญเด้อ
ได้ไปไทยเพื่อที่ได้มาแต่ไทย
จะมีแล้วซื้อมาฝาก
บ่
พ่ออีกดับหน้าไว้บ่
อืม
เป็นใส่ของไทยอ่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาโลกาเด้อ
แล้วบ่
โลกมวนพี่น้องเอ้ยกล้าตานี่นะ
มวนกูเพลงวะ
มวนมวน
มวนกูล้ำบ่
โอ้ แบบว่ามันพลอยนะมันบกขาดเด้ โลกก็เคยคัก
ลุกง่าย
ลกง่าย อยู่พังไทยเพิ่นเอิ้นทอนในก้านี่เนาะ อยู่พังไทยก็ยังมีอยู่ว่าพี่น้องดำหน้าแบบนี้เนาะ
นี่
ยังมีอยู่วะ อยู่แต่เพิ่นวาดเอาเบิดแล้วหั่นนะ ฮะ
ถ้าดังเด้อ
ผ้าด่างฝนสิตกแล้วพี่น้องไง
ได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นว่ามื้อนั้นอีสานบ้านข่อยหรือบ่ตกเลยว่าซั่น
มีอยู่บ่บางบ่ยังบ่ตกเนาะฝนเนาะ
มี
มีบ่
อ้ายเพิ่นอยู่ทางอีสานเพิ่นมิ่นมาว่าฝนยังบ่ทันตกเลยทางบ้านเพิ่น
แถวจังหวัดไหนเนาะ
แห้งกระแดงอยู่แล้ว
เออ
ทางนี้ตกดีเด้อทางนี้เด้อ
ผ้าดังมากอีกแล้วตอนนี้ก็ได้
เมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืน
เรื่องของได้มัดง่ายที่นะ
อ๋อตกสั่นลงมา
นี่พี่น้อง มัดก้าคันมัดอ่ะสองพันซ้ำนี่กับสีไข่อยู่ได้จ้างก็ได้ อันนี้น้อยๆเด้อค่ะเจ้ามัดให้นะ
รุ่นนี้รุ่นต่อตอกเลย
แบบสามมัดคุ้มคันเลยเนาะ เขาไม่ได้เอาไม้มาใส่เนาะ ป้าลุงสิได้ยินอยู่บ่เสียงนี่เนาะ มาพี่น้องเลยมาโลกก้าน้ำกันเด้อมาโลกก้าน้ำกันพี่น้องเลย อ่า ผู้ใดว่าก้าพี่น้องมินตางามคอมเมนต์เขามาบอกในเด้อพี่น้องเลยเนาะงามอยู่บ่หรือจังใด
งาม งามคือคนหวาน
งามคือเจ้าของวาน <laughs> คุณได้ผูคนวดาน อันเพราะว่าปีนี้น่ะส่วนหลายมีแต่ทางอ่ะนะ วนะเพิ่นวานก้าพี่น้องเลย กับเพื่อว่าแม่น้องมินตาสิปิดโรงเรียนนี่ก็หลายเวียกหลายการหั้นนะส่วนหลายแล้วเพิ่นวานเองอยู่นะ
นับแต่หนึ่งเข่า
<laughs> เว้าไป
นับแต่ นับแต่หนึ่งเข่าเอาอยู่คนเดียว จะมาหนึ่งไปใช่
คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามารัวๆพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีกัน อ่าผู้ใดมักอ่าภาพบรรยากาศแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนกำลังสิมาเนาะ
คือสิตกมื้อแลง
คือสิตกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็
ตอนนี้บ่ายสองโมง
พร้อมกับบรรยากาศเย็นเย็นสบายซาวนา มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยโผทางโผ เขียวสิวมาเลยเนาะ อยู่ตามชนบทเฮากะสีประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะบ่ได้มีหยังแอ มากมายหลวงหลายดอกเนาะ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ บุกกับเวียกกับงานแบบนี้ แต่ว่าช่วงฤดูฤดูแล้งนี่พัดถ้าเฮาบ่มีเวียกกะ
กินข้าว
ว่างงานกัน
กินข้าวอย่างเดียว
<laughs> ว่างงานกับพักผ่อน ถ้าบ่มีงานเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง ก็สิแตกต่างจากอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยอยู่เนาะ
จนได้เฮ็ดงานคุมื้อเด้
พี่น้องทางฝั่งไทยแหละเพิ่นสิได้เฮ็ดเวียกอ่าอยู่ตลอดแหละอ่าให้หน้าตะกร้าเพิ่นก็สิว่านเอาหั้นนะพี่น้องเลย คือทางเฮานี่ก็ ว่านก็ได้อยู่แต่ก็ มันก็บ่ได้คอยมีเวียกมีการเฝ้าฟังก็เลยบ่ได้ขออยากอ่านะ บางทงเพิ่นก็ว่านเบิดทงพี่น้องเลย
เคยเฮ็ดแต่พ่อแต่แม่
เจ้าเคยบ่อันน่ะควายไถนาดำ
เคย
อ่าเคยเคยเคยท่านไถบ่
เคย
เอาควายไถนาหั่นไหน
ตีฮอดควายพู้น
ว้าว
มันบ่ย่างแต่ห้อง
ถือว่า เธอโดนสมควรอยู่ได้สะ
ฮอดไห้นำ
ให้น้ำควายบ่หรือให้สงสารตัวเอง
ไห้นำควาย
<laughs> สงสารควายบ่
ไล่มันบ่ไปมันกินหญ้า
อืม
แต่กี้ก็ยังน้อยเฮียนไถใหม่เด้ บ่แพ้ฮอดควายนะว่าอะไรก็ได้ เพราะว่ามีควายสองโตวไปที่กะเลือกเอาโตวมันฮู้มันจักไถ
เทคนิคของการอนาโลกาดำหน้าบ่เมื่อยนี่คือเว้าพื้นกันพี่น้องเลย <laughs> แบบเทคนิคอันของเฮาเนาะ ถ้าว่าดำเงียบไผเงียบล่านี่ก็สิเมื่อยอยู่ได้ เราต้องมีแนวแบบ
มีคืนว่า
คุยกันไปน้ำ เมื่อคืนนี่ฝันอีสางแน่ไปแล้วเว้าพื้นไปแล้วกัน หากคันเว้าพื้นสมัยแต่ก่อนนี่ก็ กินฮอดอดีตอันแบบมันนั่นอยู่ได้เนาะเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายๆเนาะแต่ก่อน
แต่พ่อแต่แม่
พ่อแม่เพิ่นเอามิตรเอาควายไถนาได้พี่น้องเลย หากก็มาใส่รถไถนี่ประมาณจักปี
ประมาณสิบ
สิบกว่าปีแล้วแม่นบ่
สิบห้าปี ประมาณสิบห้าปี
แต่ก่อนน่ะนะ แต่ช่วงอันไฟฟ้าเขาบ้านบ่ แม่นบ่
ไฟฟ้าเขาก่อนแน่นอน
ไฟฟ้าเขาก่อนตอนนั้นก็ยังมีควายบางคนก็ยังไถอยู่เนาะ
อืม
บางทงหน้าเพิ่นก็ ยังเอาควายไถหน้าอยู่ในแต่นะมุ่งนั้นเศร้าปีขึ้นหลังนะพี่น้องเลย เศร้าปีขึ้นหลังนี่ถือว่าโอ้เกือบ คู่ทงหน้าเพิ่นแหละเกือบอยากอาใส่ควายไถหน้า บางทงเพิ่นก็เอางัวไถเนาะ
อืม
งัวเทิกตัวใหญ่ๆฮะนะพี่น้องเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มอยากวิทย์กรรมกับงัวควายแล้ว <laughs> แม่นก็รู้ตนอยู่สัตว์กะเนาะเพราะว่า
อยู่ต้นมันอยู่
เพิ่นก็เว้าบ่เป็นเนาะเพิ่นก็สื่อสารกับเฮาบ่เป็นหันนะว่าเมื่อยก็เพิ่นก็เว้าบ่ได้หันนะก็เป็นแต่รู้ตนได้ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก็ได้พี่น้องเลย แต่เดี๋ยวนี้นั่น ถ้ากันหันมาใส่อะนะ รถไถใหญ่ใส่รถไถใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเลยโมเมนใส่รถไถหน้าเดินตามเบิดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ไปครัวญี่ปุ่นบัดนี้พี่น้องเลย ไปครัวญี่ปุ่นแล้ว
ก็เมื่อฟ้าเมื่อฝนกำลังมาพี่น้องเลยจังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะ
ไปเข้าไปปิดเลย
อ่าจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอบใจนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางอ่าครอบครัวเฮาพี่น้องเลยอ่ากำลังปักตามข่าวหน้าปีอยู่เนาะตอนนี้ อ่าขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านเด้อเนาะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมันๆเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงเบ้อสุขุสุขคนพี่น้องเลย ไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี